สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ได้นำมีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร มารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมนะคะ จะเป็นด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ ห้า นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก เก้า นิ้วครึ่ง สวยเก่าสมบูรณ์นะคะปลายด้ามก็จะตอกอักขระไว้นะคะ ตอกยันไว้ ที่ตัวด้ามก็จะเป็นอักขระ ตอกไว้อย่างชัดเจนนะคะ ที่ฝักก็เช่นกันค่ะ ก็จะมีอักขระทั้งสองด้านเลยสวยนะคะ สวย พกพาสะดวกนะคะ ตอกอักขระยันไว้ทั้งสองด้าน สวยเก่าธรรมชาติ เดิมๆนะคะ ทั้งด้ามและฝักมีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร ขนาดพกพา สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิกาญจน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใบมีดหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรค่ะ ด้ามฝัก ใบมีดเป็นเหรียญสตางค์นะคะ ด้านนี้ก็จะตอกเป็นอักขระไว้ ด้านนี้ก็จะตอกเป็น ชื่อหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร สนใจก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ หรือแอดไลน์มาได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ